เจนว่าคนที่ออกกำลังกายอ่ะกินโปรตีนอ่ะแล้วจะดีมากเลยเพราะว่า
อืม อืม
มันเหมือนบางทีอ่ะเรา ต้องกินไก่เยอะมากอ่ะ
อ่า
กล้ามเราถึงจะขึ้นใช่เพราะฉะนั้นเจนว่าอันเนี้ยมันเป็น
อ๋อ
option ที่ดีมากสำหรับผู้หญิงที่แบบว่าออกกำลังกายแล้วเจนเชื่อว่าตอนเนี้ยผู้หญิงยุคใหม่
อืม
99% เลยออกกำลังกายค่ะเพราะฉะนั้น
อืม
มันกินแล้วมันดีมากอ่ะ
ซองเท่ากับอกไก่3ชิ้นนะ
อย่าทรมาน
โปรตีนที่จะได้นะคะเท่ากับอกไก่3ชิ้นแล้วหรือเท่ากับไข่ต้มมหาไข่ขาวอ่ะ6ฟองค่ะใน1ฟอง
ต้องคือ คือเราอย่าทรมานตัวเองอ่ะ กินอะไรที่อร่อยดีกว่าแล้วอันเนี้ยมันอร่อยจริงๆ
ม่งเองอะค่ะก่อนที่จะออกมาเป็นสินค้าทุกๆตัวเนี่ยก็เราก็จะมีการ test กับตัวเองเราอะสายหมูกระทะอยู่แล้วใช่ปะเคยไปฉุฉะเบอะบะอยู่นี่ให้ดูเอวเลยนี่ทุกคนคะ
ค่ะ จริงเหรอ
เอวเท่าไหร่อ่ะ
นี่คือเอวม่งเองนะคะก่อนหน้าที่จะทาน MANA Prolean นะคะ29 เนี่ย
นี่คือก่อนที่จะทาน
ใช่ก่อนทานเลยเอว
ก่อนทาน
อืม
29ค่ะคือ
หลังทาน
หลังทานปุ๊บอันนี้ม่งทานอ่ะ7วันนะพี่7วันนะจ๊ะ เหลือ26ค่ะแม่26 ค่ะ
อุ้ยลงไป3 นิ้วเลยอ่ะ
นะคะเหลือ 26นี่
เนี่ย ถ้าฉันทำได้คอสตูมฉันยิ้มเลย
นะคะ 7วัน เลยให้เห็นภาพกันคาตากันไปเลยนะคะตอนที่เราก่อนทานเนี่ยเอวเรา29นะคะแล้วน้ำหนักก็จะอยู่ประมาณ52แล้วพอทาน7วันเนี่ยเอวเหลือแค่26แล้วน้ำหนักก็เหลือแค่49ค่ะ